มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันจันทร์ที่ 8 มกราคม 2567 นะครับ ซึ่งตรงกับวันแรม 12 ค่ำเดือนอ้ายปีเถาะนะครับผม วันนี้สีที่ใช้เสริมโชคลาภจะเป็นสี ม่วงนะครับ สีที่ใช้เสริมในการอุปถัมภ์นะครับ โดดเด่นเลยก็คือสีเขียวและสีฟ้า สีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีแดงนะครับผม เลขมงคลประจำวันนี้นะครับ ก็คือเลข 7 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 3 และ เลข 9 ครับผม ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ กดไลค์กดหัวใจแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับผมใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน ส่วนคนที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ช่วยเคลียร์และเปลี่ยนพลังงานชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับผมดูดวงส่วนตัวนะครับกับอาจารย์ อย่างละเอียดเลยนะครับทั้งวันเดือนปีเกิดและไพ่ยิปซีนะครับมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ 599 บาทนะครับใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผม ใช้เวลา1นาทีนะครับ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครที่ชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จนะครับสมหวังดั่งใจปรารถนาส่วนคนที่เพิ่งชมคลิปของอาจารย์เป็นครั้งแรกเดี๋ยวเราเพิ่งเจอกันนะครับ นะฮะ กดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดนะครับสาระดีๆที่อาจารย์จะมอบให้ในช่องนี้นะครับ โอเค เรามาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่2ดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นให้ระวังการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานคนใกล้ชิดนะครับ นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องระวังเรื่องคำพูดระวังเรื่องของอารมณ์นะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องตั้งสติก่อนที่จะพูดอะไรเลือกแต่คำพูดที่ดีๆเป็นพรนะครับนะ จะได้ดึงดูดโชคลาภมาได้บ้างนะครับการเงินวันนี้นะครับ ถ้าจะต้องจ่ายอะไรอย่าเพิ่งจ่ายค่อยเป็นค่อยไปครับนะ เพราะว่าถ้าจ่ายไปแล้วมันจะไม่ค่อยได้คืนนะครับอย่าให้ใครหยิบยืมเงินทองงั้นจะ บาดหมางกันซะเปล่าๆนะครับสุขภาพวันนี้ให้ระวังในเรื่องของน้ำเหลืองเสียภูมิแพ้นะครับความรักคนโสดนะครับระวังความขัดแย้งกับคนที่คุณกำลังจะจีบอยู่นะครับหรือว่ายังไม่สมหวังนะครับ คนที่มีคู่ให้ระวังปัญหานะครับกับคนที่คุณรักและคนในครอบครัวนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ องค์พระแม่ศรีอุมาเทวีนะครับหรือสวดมนต์ถวายพระแม่กวนอิมก็ได้นะครับจะได้ประสบความสำเร็จและอย่าลืมฝึกสมาธินะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับผม โอ้โหได้ไพ่2ถ้วยวันนี้เยี่ยมไปเลยนะครับไพ่โดดเด่นเลยนะครับนะไพ่บอกว่าวันนี้คุณนั้น นะจะมีคนเข้ามาติดต่อเรื่องงานเรื่องการเรื่อง ดีๆ ในวันนี้เยี่ยมไปเลยนะครับนะงานจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะครับการเงินนั้นถือว่าโดดเด่นทีเดียวนะครับในวันนี้นะ ทั้ง ค้าขายก็จะได้กำไรงามทีเดียวนะครับโชคลาภมักจะได้จากเพื่อนต่างเพศนะครับ สุขภาพครับวันนี้แข็งแรงการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดวันนี้คุณจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักมีความสุขแฮปปี้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์ พระแม่อุมานะครับกับพระศิวะนะครับหรือพระพิฆเนศด้วยก็จะดีมากๆเลยนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ไพ่อยากบอกอะไรอ่ะมาดูครับได้ไพ่ King of Pentacle หรือราชาเหรียญนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้น นะมักจะได้รับนะครับความรับผิดชอบใหม่ๆที่เข้ามาโดยเฉพาะ ในโครงการใหญ่ๆหรือว่าอะไรที่มันเข้ามาวันนี้ต้องทำให้เต็มที่นะครับการเงินก็เช่นกันนะ วันนี้นะครับถ้าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็จะได้จับจ่ายใช้สอยการเงินพอสมควรเลยทีเดียวนะครับนะเงินใหญ่ก็มีเข้ามาบ้างนะครับวันนี้พอจะมีโชคลาภบ้าง นะครับก็เก็บไว้หน่อยกันแล้วกันนะครับสุขภาพวันนี้ดูแข็งแรงนะครับถ้าคนที่ป่วยอยู่ก็ค่อยๆจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณมักจะเป็นสายเปย์นะฮะนะ รักใครนี่ชอบทุ่มเทเหลือเกินนะครับนะ2 ทุ่มไม่ค่อยเทนะฮะนั่นนะฮะ อ่ะพอมาดูนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะความรักคุณมักจะได้รับอะไรดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณอยู่แล้วจะได้ข่าวดีจะได้สิ่งดีๆเข้ามานะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภอยากรวยต้องไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณครับผมนะ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่ The Lover นะครับนะ The Lover เป็นไพ่ ที่บ่งบอกและเด่นในเรื่องของความสมหวังทางความรักนะครับเพราะฉะนั้นการเงินหรือการงานในวันนี้เนี่ย นะครับเขาบอกว่าดีมากๆเลยเพราะว่าอะไรทำอะไรก็จะดีนะครับงานพวกงานศิลปะงานดารางานนักแสดงอะไรพวกนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับนะพ่อค้าแม่ขายก็ได้เงินกันดีนะครับแต่เพียงแต่ว่า จะทำอะไรต้องแต่งตัวสวยๆต้องแต่งตัวหล่อๆต้องดูดีเข้าไว้วันนี้ นะครับจะได้ดึงดูดโชคลาภการเงินของคุณเข้ามาด้วยนะครับเงินยังไม่ได้เก็บเลยแต่มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้สุขภาพนะครับนะให้ระวังในเรื่องของการทานน้ำน้อยดูแลร่างกายกันหน่อยนะครับความรักคนโสดวันนี้จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักสมหวังแฮปปี้นะครับความรักมาในเชิงบวกนะครับผม วันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้องค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับ พุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับผมอย่าลืมไหว้พระแม่ลักษมีด้วยนะครับทั้งพุธกลางวันกลางคืนเลย ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ได้ไพ่เด็กถือถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วนะครับผม นะเพราะว่าเป็นไพ่แห่งความตื่นเต้นความสนุกสนานนะครับผลประโยชน์การงานนั้นดีมากๆนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะมีเงินเข้ามานะฮะถึงแม้จะไม่ได้เยอะแต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับสุขภาพครับวันนี้ อาการเหนื่อยอาการล้าของคุณนะครับมันเกิดจากการทำงานหนักเกินไปครับ ความรักคนโสดวันนี้ความรักของคุณมันจะมีสิ่งใหม่ๆความรักใหม่ๆมีคนมาแอบชอบมาขายขนมจีบให้ คนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้เป็นสีชมพูนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศปางเสวยสุขนะครับแล้วก็ไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์จะมีโชคมีลาภสวดมนต์ไหว้พระด้วยนะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับผม ไพ่อยากบอกอะไรได้ไพ่10ไม้เท้านะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นค่อนข้างจะหอบทำไว้คนเดียวเลยมันเหนื่อยนะคุณนะครับนะต้องรู้จักวางแผนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับงานถึงจะดีขึ้นการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้คุณแบกภาระแบกทุกอย่างเอาไว้บนบ่าเหนื่อยเนาะนะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมนะ ต้องจ่ายต้องอะไรก็นะต้องค่อยๆวางแผนนะครับสุขภาพระวังในเรื่องของ คอบ่าไหล่นะครับนะมันปวดปวดไม่เมื่อยออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ยนะฮะ ความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณดูกลุ้มอกกลุ้มใจอยากเจอคู่ที่จริงจังไม่อยากเจอแบบฉาบฉวยอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะแต่ยังไม่เจอนะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณนั้นนะคุณมักจะแบกปัญหาในครอบครัวแบกทุกเรื่องไว้เลยนะครับเพราะนั้นแล้วนะครับก็วางมันลงบ้างนะครับแล้วค่อยๆคุยค่อยๆเคลียร์กันนะฮะอย่าเอาหน้ามุ่ยอย่าเอาหน้ายักษ์เข้าบ้านไม่ดีนะครับนะจะทำให้ งอนกันซะเปล่าๆนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระภูมิเจ้าที่พระเก่าๆนะครับอย่างเช่น พระปิดตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ไพ่อยากบอกอะไร ได้ไพ่เดอะเดทนะครับวันนี้ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงการทะเลาะหรือการมีปากเสียงนะครับกับเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานเพราะอาจจะ คุณอาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะว่าอาจจะได้ตกงานหรือเปลี่ยนงานนะครับวันนี้เนาะการเงินก็เช่นกันนะครับให้ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายของแตกหักเสียหายจะได้จ่ายเงินจ่ายทองนะครับ สุขภาพระวังเรื่องอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะครับผมอันนี้ต้องระมัดระวัง ความรักคนโสดครับวันนี้ยังไม่สมหวังนะครับนะอย่าไปพยายามตามตื้อใครนะครับเพราะอาจจะมีปัญหาได้ คนที่มีคู่วันนี้ให้ระวังการมีปากเสียงกับแฟนหรือคนรักของคุณนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปทำบุญเสริมดวงด้วยการไปทำบุญโลงศพ ไปถวายสังฆทานนะครับกรวดน้ำให้กับญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ไหว้พระภูมิเจ้าที่และองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับพอจะทำให้ดวงฟื้นขึ้นมาดีขึ้นได้บ้างนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ ใครที่ชมแล้วนะครับคอมเมนต์แชร์นะครับแล้วก็ชมจนจบขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองขอบคุณมากๆครับ